ประตูมิติ พวกเรารู้สึกประหลาดใจกับวิธีอันหลากหลายและมากมายและวุ่นวายของมนุษย์โลกในการใช้เวลา พลังงาน และการจดจ่อของตัวเองไปกับสิ่งต่างๆเหลือเกิน ในโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพอันนี้ เป้าหมายของชีวิตก็คือการเข้าใจ การจัดการ และการเปลี่ยนรูปแบบพลังงานที่หนาแน่นทึบตัน และมีข้อจำกัดเหล่านี้ไปเสีย และนำเอาจิตสำนึก ความตระหนักรู้อันบริสุทธิ์ที่สุดเข้าไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่างแทน มนุษย์โลกส่วนใหญ่จะประกอบกิจธุระและกิจกรรมต่างๆของตัวเองไปโดยไม่ได้ใส่ความคิดและจิตใจของตัวเองลงไปในกิจกรรมนั้นๆด้วยเลย เพราะว่าพวกเขาจะมัวแต่คิดถึงเรื่องอื่นๆอยู่ในจิตใจของพวกเขา จะมัวแต่ท่องเที่ยวไปในอดีตหรืออนาคตอยู่ ดังนั้นจึงมีน้อยครั้งมากๆที่พวกเขาจะสามารถอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่จริงๆ ซึ่งเรื่องนี้เป็นความจริงอย่างยิ่งโดยเฉพาะกับกิจธุระทางโลกของมนุษย์ มันจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าและวันแล้ววันเล่าอยู่อย่างนั้น จนกลายไปเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของมนุษย์โลก และมนุษย์โลกจะไม่สามารถตระหนักรู้หรือมีสติรู้ได้เลยว่ามีพลังงานอะไร หรือมีสิ่งใดที่แตกต่างออกไปจากเดิมบ้าง ในโครงข่ายพลังงาน หรือในสนามพลังงานของดาวเคราะห์โลก และเพราะว่าการที่ไม่ตั้งอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่นี้เอง มนุษย์โลกจึงไม่ได้นำเอาจิตสำนึกความตระหนักรู้แห่งแสงสว่างของตัวเองเข้าไปใส่ในชั่วขณะนั้นๆด้วย มนุษย์โลกส่วนใหญ่จะตกอยู่ภายใต้ความคิดและจิตใจของตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงยินยอมให้จิตใจของตัวเองเป็นผู้ครอบงำได้อย่างอิสระไปตลอดทั้งวัน และพวกเขาก็ยินยอมให้จิตใจของตัวเองเป็นผู้กำหนดการไหลเวียนของพลังงานที่ไหลผ่านเข้ามาในร่างกายเนื้อของตัวเองได้อีกด้วย พวกเขาใช้สอยพลังงานแห่งการเปลี่ยนรูปแบบอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกมอบมาให้ในทุกๆลมหายใจของพวกเขาเองอย่างสุรุ่ยสุร่าย โดยไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองนั้นมีพลังอำนาจที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงกิจกรรมใดๆก็ได้ที่พวกเขาไปเกี่ยวข้องสัมผัสด้วย พวกเขาจะรีบทำงานหนึ่งให้เสร็จๆไปเพื่อที่จะได้ไปทำงานอื่นต่อ เสมือนว่าเป็นหน้าที่และทำไปโดยปราศจากความรู้สึกและความใส่ใจทั้งสิ้น ตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่จะหันมาพัฒนาความตระหนักรู้อย่างจริงจังในตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าพวกคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม เพราะว่ามันจะไปส่งผลกระทบต่อแมทริกซ์ของจักรวาลทั้งจักรวาลเลยทีเดียว พวกเราขอย้ำว่าไม่ว่าพวกคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ มันจะไปส่งผลกระทบต่อแมทริกซ์ของจักรวาลทั้งจักรวาลด้วยเสมอ กิจธุระประจำวันทางโลกของคุณ เช่นการนำขยะไปทิ้ง ก็สามารถที่จะกลายไปเป็นชั่วขณะแห่งการเปลี่ยนรูปแบบอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับตัวพวกคุณเอง และสำหรับโครงข่ายสนามพลังงานของโลกได้ด้วย ซึ่งถ้าพวกคุณนำเอาความตระหนักรู้ของตัวเองเข้าไปใส่ในกิจกรรมนั้นๆอย่างเต็มที่ เพราะว่าพวกคุณสามารถที่จะเอิบอาบขยะเหล่านั้นด้วยแสงสว่างของตัวเองได้ ในแบบที่จะทำให้ไม่ว่าพวกมันจะไปที่ไหนต่อก็ตาม พวกมันก็จะไปยกระดับพลังงานของทุกสิ่งทุกอย่าง และของทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวมัน หรือที่มาแตะต้องสัมผัสมันให้สูงขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วจงก้าวไปสู่ความตระหนักรู้อันศักดิ์สิทธิ์อันนั้น ซึ่งเป็นที่ที่พวกคุณมีพลังอำนาจ ที่จะยกระดับคลื่นความสั่นสะเทือนที่ต่ำๆ ซึ่งเป็นพิษเป็นภัยทั้งหลายให้สูงขึ้นมาได้ตลอดเวลา ด้วยคลื่นความสั่นสะเทือนแห่งการเปลี่ยนรูปแบบของเอกภพ จงฝึกฝนการนำเอาแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ที่น่าทึ่งอันนี้เข้าไปใส่ในทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างในกิจวัตรประจำวันที่พวกคุณกระทำอยู่ ซึ่งยิ่งถ้าคุณนำเอาจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองเข้าไปใส่ไว้ในปัจจุบันขณะมากเท่าไหร่ การดำรงอยู่ในคลื่นความถี่ของหัวใจของตัวเองมากเท่าไหร่ โลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณก็จะยิ่งยกระดับขึ้น และเปลี่ยนรูปแบบไปรวดเร็วมากเท่านั้นด้วย การไปติดอยู่ในอดีตและพะวงถึงอนาคตก็รั้งแต่จะขัดขวางพวกคุณเอาไว้ ไม่ให้สามารถเริงระบำอยู่ในปัจจุบันขณะได้ ปัจจุบันขณะคือพลังอำนาจของพวกคุณ ปัจจุบันขณะคือที่ที่สมดุลอันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ปัจจุบันขณะคือที่ที่ประตูมิติแห่งการเปลี่ยนรูปแบบอันสะอาดและบริสุทธิ์สถิตอยู่ นี่คือกุญแจของพวกคุณในทุกๆกิจกรรม ทุกๆโปรเจกต์ และทุกๆกิจธุระทางโลกของพวกคุณ จงนำเอาจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองเข้าไปใส่ในชั่วขณะนั้นๆด้วยอย่างเต็มที่ จงยินยอมให้ผัสสะทั้งหมดของพวกคุณเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็น การได้กลิ่น หรือการรับรู้ทางการสัมผัสก็ตาม เมื่อใดที่คุณเริงระบำอยู่ในปัจจุบันขณะได้ทุกๆชั่วขณะแล้ว มันก็จะมีสักชั่วขณะหนึ่งล่ะ ที่พวกคุณจะได้ประจักษ์ว่าการอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่นั้นมันมีคุณสมบัติเป็นแบบโปร่งแสง มันมีเวทมนต์หรือพลังลี้ลับอยู่อย่างหนึ่ง ที่มีพร้อมอยู่แล้วให้มนุษย์แห่งดวงดาวทุกๆคนนำเอาไปใช้งาน แต่มนุษย์ผู้นั้นจะต้องเรียนรู้ที่จะขี่คลื่นพลังงาน ที่ผู้ที่กำลังสร้างทุกๆชั่วขณะแห่งปัจจุบันขณะทั้งหมดนี้ขึ้นมาอยู่ซะก่อน เพราะว่ามันต้องอาศัยทักษะความชำนาญด้วย มันเป็นเกมอย่างหนึ่ง และมันก็เป็นคำเชื้อเชิญด้วย จงเริ่มฝึกฝนเสียตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในขณะที่พวกคุณทำกิจธุระประจำวันทางโลกของตัวเองไปตามปกติ จงนำเอาพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเข้าไปใส่ไว้ในชั่วขณะนั้นๆด้วย จงฝึกฝนการกลับไปตระหนักรู้ของตัวตนของตัวเองอย่างเต็มที่ จงฝึกฝนการก้าวออกมาจากความคิดที่เคยชินของตัวเอง ที่มันคอยบงการกิจกรรมต่างๆของพวกคุณอยู่โดยไม่รู้ตัว จงฝึกฝนการอยู่ในปัจจุบันขณะให้อย่างเต็มที่ ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ดีในการฝึกก็คือ ณ จุดศูนย์กลางหัวใจของพวกคุณเอง เพราะว่าเมื่อใดที่พวกคุณนำเอาสติ หรือความตระหนักรู้ของตัวเองมาจดจ่อไว้ในหัวใจของตัวเองได้แล้ว คุณก็จะสามารถอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนจิตใจของพวกคุณมันชอบที่จะไปเที่ยวเล่นในดินแดนของอดีตและอนาคต จิตใจของพวกคุณมันชอบที่จะเล่นเกม จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้า และเกม ถ้าเพียงแต่ตอนนั้น ฉันไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ จะพูดแปลนะคะ ซึ่งเป็นการเสียใจย้อนหลัง จิตใจของพวกคุณมันเพลิดเพลินอยู่กับความรู้สึกต่ำๆ โปรแกรมของจิตใจของพวกคุณ คือผู้ที่กักขังมนุษย์แห่งดวงดาวหลากมิติแต่ละคนเอาไว้ ให้ติดอยู่แต่ในมายาการของการมีข้อจำกัด นี่แหละคืองานรับใช้โลกที่สูงส่งที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกคุณจะสามารถทำเพื่อคนอื่นๆได้ ซึ่งงานรับใช้ที่ว่านี้ก็คือ การดำรงอยู่ การมีสติอยู่ในความตระหนักรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองอย่างเต็มที่ ซึ่งก็คือการดำรงอยู่ในความตระหนักรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองในปัจจุบันขณะนั่นเอง กาลเวลามันไม่มีอยู่จริง เพราะว่ากาลเวลาเป็นแค่ส่วนหนึ่งในเกมสามมิตินี้เท่านั้น หรือมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของมายาการเท่านั้นเอง กาลเวลาเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับจิตใจ และเจ้ากาลเวลานี่แหละจะเป็นตัวการทำให้พวกคุณหลุดออกมาจากปัจจุบันขณะละ ด้วยการฝึกฝนอยู่ในปัจจุบันขณะเท่านั้น ก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังเดินออกมาจากมายาการของกาลเวลาแล้ว มันเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันก็ง่ายดายกว่าที่พวกคุณคิดกันเอาไว้มาก พวกคุณยังจดจำประสบการณ์ตอนที่พวกคุณมีความรู้สึกถึงความสุข และประเดประดังไปด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจได้ไหมล่ะ นั่นแหละ ตอนนั้นแหละ ที่พวกคุณกำลังอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วจงนำเอาจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองเข้าไปใส่ไว้ในปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ แล้วพวกคุณก็จะถูกเอิบอาบไปด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจ มีความสุขและความเบิกบาน ซึ่งความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความสุขและความเบิกบานนี้ จะผุดลอยขึ้นมาจากหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเอง แล้วจากนั้นมันก็จะแผ่ออกมาสู่ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไป แล้วจากนั้นทุกๆกิจกรรมและทุกๆสิ่งที่พวกคุณได้เผชิญ ก็จะถูกยกระดับขึ้นไปสู่อาณาจักรแห่งแสงสว่าง และอาณาจักรแห่งความรักต่อไป แล้วจากนั้นพวกคุณก็จะเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในประตูมิติแห่งปัจจุบันขณะ อันมหัศจรรย์และศักดิ์สิทธิ์ต่อไปในที่สุด ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติ โดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ